สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ตรงกับวันที่ 18 นะครับผม 18 พฤษภาคม 2025 นะครับเวลาเดินทางมารวดเร็วเหลือเกินนี่ก็คือกลางเดือน ของพฤษภาคมแล้วนะเดือนหน้าก็จะเป็น กลางปีของ 2025 นะครับ ก็จะ เดือนหน้าเนี่ยจะได้ชมฟุตบอล สโมสรชิงแชมป์โลกนะครับ จัดอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับรวมกันฟาดแข่งกันทั้งหมด 32 ทีมนะครับ แล้วก็ไม่นานนะครับกรกฎาคมเนี่ย หลังจากจบสโมสรโลกแล้ว ก็จะเตรียม pre-season นะครับสิงหาก็จะเปิดฤดูกาล 2025-26 ต่อไปเลยนะครับไม่นานครับรอไม่นานนะครับ ก็เมื่อคืนนี้ก็ได้คู่ เขาเรียกอะไร Community Shield ของฟุตบอลอังกฤษนะครับ บอลถ้วยการกุศลนะครับการพบกันระหว่าง ลิเวอร์พูล พบกับคริสตัลพาเลสนะครับซึ่ง เมื่อคืนนี้คริสตัลพาเลสก็ได้แชมป์ FA คัพไปเรียบร้อยแล้วมาดูบ้านเรานะครับ เมื่อวานนี้โอ้โหสุดมันเลยครับ ฟุตบอล REVO ลีกคัพนะครับรอบ 4 ทีมสุดท้ายนะครับ นัดเดียวจบนะครับนัดเดียวจบเลย ผลปรากฏว่าคู่แรกนะครับลำพูนวอริเออร์นะครับ เอาชนะราชบุรี FC ไปได้1-0นะครับ ที่ชลบุรีไดกินสเตเดียมนะครับที่สนามเป็นกลางนะครับโอ้โห ลำพูนดีใจสุดยอดมากครับแหมกามา ทำสุดยอดเลยครับก่อนอำลา ลำพูนวอริเออร์ไปเนี่ยขอแชมป์นี้ก็แล้วกัน ซึ่งแหมลำพูนนี่ก็คือบ้านหลังที่2ของแอดมินนะครับแอดมินสร้างครอบครัวที่นี่ครับมีความผูกพันกับที่นี่มากเลย ถนนทุกซอกทุกซอย รู้จักหมดเลยนะครับตลาดแห่งไหนตลาดแถวไหนที่ตกปลาตรงไหนดี ลำพูนแอดมินจะรู้จัก เป็นอย่างดีเลยครับเมืองล้านนานะครับแหมมีความผูกพันกับที่นี่มาก โดยเฉพาะฤดูหนาวนี่หนาวหนาวหยดติ๋งติ๋งเลย <laughs> ลำพูนวอริเออร์เอาชนะราชบุรีไปได้1-0นะครับนี่คือความสำเร็จ ครั้งถือว่าครั้งแรกของฟุตบอลเมืองลำพูนนะครับเขียนหน้าประวัติศาสตร์ไว้ได้เลยนะครับ ตามเชียร์มานานแล้วครับลำพูนวอริเออร์นะครับ ก็มีปีนี้นะครับ เข้าชิงชนะเลิศฟุตบอล REVO ลีกคัพได้นะจะได้แชมป์หรือไม่ ก็เป็นเรื่องของการแข่งขันนะครับ คู่ที่2ของวันนี้นะครับที่แพทสเตเดียมนะครับหนองบัวพิชยะนะครับจะพบกับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับแชมป์ ไทยลีก1นะครับก็ค่อนข้างจะหนักหนาสาหัสนะครับหนองบัวพิชยะเนี่ย ล่าสุดก็โดนถล่มเละตุ้มเป๊ะเลยในแมตช์ ว่าใครจะวัดแชมป์ ก็ตามนั้นนะครับก็ตามนั้นเพราะว่าเป็นที่เข้าใจว่าหนองบัวพิชยะเขาก็ตกชั้น ไปอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วในไทยลีก2ขอให้ได้ขึ้นมานะครับ หนองบัวพิชยะทำทีมดี ส่วนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเรารู้ ฝีไม้ลายมือเขาเป็นอย่างดีนะครับ ก็ณขณะนี้ เป็นตัวเต็งแทบทุกถ้วยว่างั้นนะครับรวมทั้งถ้วยนี้ด้วยนะครับ วันนี้ดูดีว่าจะผ่านหนองบัวได้ง่ายๆหรือเปล่านะครับอ่ะสำหรับวันนี้ ก็ไว้เท่านี้ไว้สั้นๆนะครับเอามาบอกกล่าวเล่าเรื่องกันมีลำพูนวอริเออร์นะครับ รอเข้าไปชิงชนะเลิศนะครับน่าจะเป็นสนาม ธรรมศาสตร์รังสิตนะครับถ้าเดาไม่ผิดนะครับรอบชิงชนะเลิศนะครับเดี๋ยวแอดมินจะทำคลิปอีกหนึ่งคลิปนะครับ ไว้รอนะครับน่าจะเป็นสนามธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ ส่วนวันนี้ลุ้นหนองบัวกับ บุรีรัมย์ก่อนนะครับผม อยากให้หนองบัวนะครับเข้าชิงเพราะว่า มาถึงตรงนี้แล้วแหมก็สุดๆละ อ่ะ ขอให้เป็นเช่นนั้นสวัสดีครับ